ช่วยเพื่อนดู
ไปมาได้เนาะ
เป็นยูโรหญิงครับตอนนี้
Lady lady
รุ่น Lady Open
รุ่น lady ครับ
รุ่น Lady
เลิกเฉย
Lady Open
เดี๋ยวเป็น
Lady Open ได้แล้วครับแชมป์นี่รุ่นเดียวเลย
เรื่องหรอกมาหา
เขาหนีนะ
ไอ้นี่ครับ อืมน้องใจจุ่มใจเย็นมาเลยเอาเอาไปมากแน่มัน
ต้องหมุนต้องหมุนต้อง
ไปมากแน่เลย นี่เป็น